คนที่เขามีศีลเนี่ยเขาไม่สร้างความยุ่งให้เกิดกับบุคคลอื่น เพราะว่าเขามองหาความเลวของตัวเป็นสำคัญ ถ้าจิตของเราดีแล้วก็มันไม่ยุ่งกายมันก็ไม่ดีก็มากายก็ดีวาจาก็ดี ถ้าจิตของเราเลววาจาก็เลวกายก็เลว นี่ทุกคนจงสำนึกตัวไว้ อย่าให้มีอะไรเกิดขึ้นเป็นการผิดระเบียบตามพระพุทธศาสนาและตามระเบียบวินัย เราควบคุมศีลของเรามีเท่าไหร่ ทำไว้ให้มันครบธรรมะมีเท่าไหร่ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนปฏิบัติให้ครบ อารมณ์สมถะมี40ปฏิบัติให้มันครบ อารมณ์วิปัสสนาญาณมีเท่าไหร่ปฏิบัติให้ครบ ถ้าพยายามคิดประพฤติปฏิบัติอยู่อย่างนี้มันก็ไม่มีเวลาที่จะไปยุ่งกับคนอื่น ถ้าเราดีเสร็จแล้วก็ไม่สร้างความยุ่งยากความเดือดร้อนให้แก่บุคคลอื่น อันนี้ไอ้การที่ไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่บุคคลอื่น ก็ชื่อว่าไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ตนเอง คนอื่นเขามีอารมณ์เป็นสุขเราก็มีอารมณ์เป็นสุข ถ้าเราทำคนอื่นเขาให้มีอารมณ์เร่าร้อนเราก็ได้รับอารมณ์เร่าร้อนเช่นเดียวกัน พระพุทธเจ้ากล่าวว่าปูชาลปฏิปูชังวันโกปฏิวันทนัง ผู้บูชาย่อมได้การบูชาตอบผู้ไหว้ย่อมได้ไหว้ตอบ ถ้าเรามีพรหมวิหารสี่ที่อย่างเดียวมันจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้น ความเร่าร้อนมันก็ไม่เกิดขึ้นนี่ขอทุกท่าน จงพยายามควบคุมกำลังใจประพฤติปฏิบัติให้ถูกแบบ